แพ้ผัวไม่ได้คุณก็เริ่มก่อนได้เลยครับ
ได้เลย 20วิพูดให้เยอะที่สุดนะคะ
นัตตี้นับ แพ้
5 4 3 2 เริ่มค่ะ
เชียร์ที่คำพร ขวัญอุสามณี ปูไปยา อ้ำพัชรภา นุ่นวรนุชบีมาติกา เธอเรื่องใครวะ
นี่6แล้วนะ
เรื่องใครวะ
10 วิ
เฮ้ยเรื่องใครวะ แซมมี่
ห้า
โอ๊ยใครกัน
สี่
มีเพื่อนไหม
สาม
มึงเองไง
อ๋อเอมี่กิบปทุม
สอง
เออ
หนึ่ง
ควาย
หมด8คนนะ
นี่เขาต้องชี้เขาจะโดนทิ่มตาอยู่แล้วก็คุณไง
อ๋อโอเค
อุ้ยแต่พี่แบบไม่ได้เลย
ตา
แปด
อ่ะให้
คุณซี
แปด
ทายเถอะ
ศิวัตร
นะ
แปดแปดอ่ะ
ลองดูนะคะ
คนจีลองดูนะ
ได้เลย ครับ
20 วินะคะ พระเอกคู่คุณเอมมี่นะคะ 5 4 3 2 เริ่มค่ะ
ครับ
ไปค่ะ
น้ำระพีพัฒน์เล็กฮิวโก้ พี่อูเอ้ยพี่อะไรวะเชี่ยดูดิ ดูนี่ ชื่ออะไรแล้วอะสเตฟาน
3แล้ว
พี่เปปเปอร์
เฮ้ย4
ห้า
กูยังลืม
สี่
4
โอ้โห
3
สาม
เขต
สอง
ไม่รู้พี่เขตฐานทัพอะ
เออ เออไม่
ได้ ให้
ให้อ่ะ
จริงๆอ่ะได้แค่สี่แต่พี่เอมี่ช่วยด้วยเป็นห้า
อ่ะให้
แต่ว่าพี่เอมี่ก็ชนะอยู่ดี
ไม่เอา ไม่ต้องช่วยสี่
ไม่จะช่วย
สี่
ก็สี่